สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกเหลืองจันทร์ฉายกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกเหลืองจันทร์ฉายของเราวันนี้นะคะ สวยงามน่ารักมากๆเลยค่ะ กลีบของเขาจะเป็นแฉกๆแบบนี้นะคะ ด้านข้างจะเป็นแบบนี้ และส่วนด้านหลังค่ะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้เราก็ใช้ริบบิ้นห่อเหรียญตา ที ดับเบิลยู เป็นเบอร์สองค่ะ วันนี้เราใช้ริบบิ้นนะคะ เป็นสีเหลืองสะท้อนแสงเลยนะคะ และก็เป็นกากเพชรด้วยค่ะ ตัดมาสี่เส้น ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบสอง เซนติเมตรนะคะ แล้วก็เตรียมเหรียญและกรรไกร แล้วเดี๋ยวเราก็มาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเราค่ะ เราก็จะมาตัดริบบิ้นนะคะ ให้เป็นปลายแหลมทั้งสองด้านเลยเพื่อสะดวกในการลอดช่อง จากนั้นก็รวบริบบิ้นมาแบบนี้นะคะ ด้านนี้จะเป็นด้านที่มีกากเพชรนะคะ เขาจะมีความรีบเรียบ เราจะพับลงมาค่ะ ประมาณ สิบ เซนติเมตรนะคะ นี่นะคะ และตรงนี้เราก็บีบให้เป็นรอยเลยค่ะ จะได้ด้านสั้นแล้วก็ด้านยาว จากนั้นนะคะ เราจะมาทำฐานสี่กันค่ะ โดยหยิบริบบิ้นออกมาสองเส้นนะคะ ให้ด้านสั้นของริบบิ้นอยู่ด้านหน้าค่ะ ใช้เส้นที่สองคือเส้นนี้นะคะ คล้องไปที่เส้นแรกซ้ายมือค่ะ เส้นที่สามเราก็จะนำมาคล้องข้างล่างเส้นที่สองแบบนี้ ต่อจากนั้นนะคะก็เป็นเส้นที่สี่ค่ะ พอเราลอดได้แบบนี้นะคะ เราก็จะกางริบบิ้นให้เป็นช่องนะคะ แล้วก็เอานิ้วล้วงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่สามค่ะ ที่อยู่ข้างนอกให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่สี่นะคะ จากนั้นก็ดันริบบิ้นเข้าไปแล้วดึงให้กระชับค่ะ จะได้ฐานสี่เรียบร้อย ต่อจากนั้นนะคะ เราก็จะนำเอาเหรียญบาทค่ะ มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้น ให้ดูนะคะ ริบบิ้นจะเป็นคู่แบบนี้นะคะ จะมีด้านสั้นอยู่ด้านหน้า เดี๋ยวเราจะพับด้านสั้นนะคะ ตรงนี้นะคะ ลงมาข้างล่างค่ะ ทางขวามือพับไปซ้ายมือ ข้างล่างพับขึ้นข้างบนนะคะ และซ้ายมือนี้เราก็นำมาลอดช่องเป็นการล็อกริบบิ้นค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมาด้านนี้ให้ดูริบบิ้นนะคะ ที่สั้นๆทั้งสี่ด้าน เราจะนำมาลอดช่องค่ะ เขาจะมีช่องทั้งสี่ด้านเลย เดี๋ยวเราก็ลอดให้ครบทั้งสี่เส้นค่ะ พอเราทำเสร็จทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ ก็มาบีบตรงโคนนี้นะคะ ทั้งสี่ด้านเลยค่ะ ให้เขาแน่นนะคะ แล้วก็พลิกมาด้านนี้ เพื่อเริ่มต้นในการทำดอกไม้ จะเริ่มต้นจากเส้นซ้ายมือก่อนค่ะ พับริบบิ้นไปด้านหลังลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็บีบตรงนี้ให้เป็นรอยค่ะ จากนั้นเราก็จะโค้งปลายริบบิ้นมา นับนะคะ ตรงช่อง หนึ่ง และสอง เราจะใช้ช่องที่สองนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงกลางแบบนี้เลยค่ะ จะได้เป็นกลีบที่โค้งปลายแหลมแบบนี้ เหมือนเดิมค่ะ พับไปด้านหลังนะคะ ต่อไปโค้งปลายของริบบิ้นมา แล้วก็เสียบในช่องถัดไปเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้กลีบแหลมเช่นเดิม ต่อไปเส้นที่สองค่ะ พับมานะคะ แล้วโค้งปลายมา เสียบในช่องถัดไป และทีนี้ให้เราดูค่ะ ตรงปลายของเขานะคะ เขาจะไม่ลงไป เขาจะไปเกยที่กลีบนี้ เราต้องยกกลีบขึ้นนะคะ แล้วก็ดึงริบบิ้นค่ะ ต่อไปกลีบที่สี่นะคะ ทำเหมือนกันเช่นเดิม พอเสียบลงไป อย่าลืมว่าเขาจะไปเกยในกลีบถัดไปนะคะ อันนี้ก็เสียบยากนิดนึง นี่ค่ะ เขาจะเกยแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องดึงขึ้นมานะคะ แล้วก็ดึงกลีบที่นี้เห็นไหมคะว่ากลีบเขายังไม่เท่ากัน เราก็มาดึงให้เท่าๆกันเพื่อความสวยงามค่ะตอนนี้กลีบก็สวยงามเท่ากันหมดแล้วนะคะ เราก็จะมาเก็บริบบิ้นกันค่ะ เก็บไปตามช่องของเขาเลยเห็นไหมคะ เขาจะมีแนวแล้วก็มีช่องของเขา การเก็บนี้ก็เพื่อช่วยไม่ให้กลีบของเขานะคะ ขยายหรือกระเด้งออก พอได้แบบนี้แล้ว ก็จะนำเอากรรไกรค่ะมาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมดแล้วเราก็ได้ดอกเหลืองจันทร์ฉายนะคะ เป็นโปรยทานแบบง่าย ซึ่งทำไม่ยากเลยค่ะ ใช้เวลานิดเดียวและก็ประหยัดริบบิ้นด้วย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ